สวัสดีครับ ในส่วนนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเข้าถึงตัวแปรคลาสนะครับ ตรงนี้ไง ชื่อ A เราจะเข้าถึงไปใช้งานยังไง โดยผ่าน Object เรามาดูตัวอย่างกันครับ เริ่มแรกให้เราสร้าง Object ชื่อ A จากคลาส A ส่วนวิธีการเข้าถึงง่ายๆเลยครับ ลอง echo มาดูผลลัพธ์ variable variable a a แล้วก็ชี้ครับ ใช้คำสั่งลูกศรขีด แล้วก็สัญลักษณ์มากกว่า ไปหาที่ตัวแปร a ก็คือนี่ครับ แล้วเราก็ไปดูผลลัพธ์กันครับ variable in a ตัวแปร a ก็คือ test ครับ ตรงกันไหมครับ ครับ นี่ครับก็จบแล้วครับในเรื่องของวิธีการเข้าถึงเพื่อไปใช้งานตัวแปรของคลาสนะครับ สวัสดีครับ